คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปกันที่เรื่องราวของหนุ่มเก้านะคะกับสาวพีพีกันต่อดีกว่าค่ะซึ่งนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะที่แฟนคลับบ้านฟ้าตอนนี้โอ้โหต้องบอกเลยนะคะว่าต่างก็ลงเรือจิ้นเชียร์คู่นี้กันแบบฉ่ำๆไปเลยแหละเพราะไม่วายนะคะเวลาที่ทั้งสองคนควงคู่กันออกรายกงรายการหรือว่าไปออกงานคู่กันนะคะมักจะสาดโมเมนต์สุดฟินออกมาให้แฟนคลับบ้านฟ้านะคะอย่างเราเราได้ฟินจิกหมอนกันอยู่บ่อยๆค่ะคุณผู้ชมโดยล่าสุดนี้เลยสำหรับใครนะคะที่ได้ฟังสัมภาษณ์ของสาวพีพีนะคะกับหนุ่มเก้านพเก้าแหม่บอกเลยนะคะว่าต่างก็ใจฟูแล้วก็กรี๊ดกันหนักมากจริงๆขนาดตัวดิฉันเองนะคะที่เข้าไปฟังเนี่ยยังกรี๊ดเลยคุณผู้ชมซึ่งก็คือทางด้านของพีพีนะคะกับหนุ่มเก้าได้ออกมาสัมภาษณ์เดี่ยวนะคะกับช่อง Nine Entertain คุณผู้ชมขากับช่องเก้าพร้อมกันนี้ก็มีบางช่วงแหละที่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะนำมาเทียบช็อตกันแล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลซึ่งเราข้ามมาที่ทางด้านฝั่งของสาวพีพีกันก่อนค่ะซึ่งนะคะทางด้านนักข่าวเองก็ถามพีพีค่ะคุณผู้ชมขาว่าลุ้นขึ้นไหมนะคะจากคู่จิ้นให้กลายเป็นคู่จริงซึ่งพีพีเองเนี่ยก็บอกนะคะว่าก็ต้องรอดูในอนาคตต่อไปว่าจะยังไงนักข่าวนะคะก็เลยแซวต่อค่ะว่าอนาคตเนี่ยคือพรุ่งนี้เลยนะพีพีของเรานะคะก็เลยบอกว่าก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตของวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะคะนักข่าวเนี่ยก็ถามต่อแหละคุณผู้ชมบอกนะคะว่าพี่เก้าเองเนี่ยเขาเริ่มจีบแล้วยังโอ้โหช็อตนี้เองทำเอาสาวพีพีค่ะเสียอาการชัดเจนกันเลยแหละคุณผู้ชมซึ่งพีพีเองเนี่ยถึงกับขำนะคะแล้วก็บอกว่าหนูเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมแหมบอกเลยนะคะว่าทำเอาแฟนคลับอย่างเราๆแห่เอ็นดูสาวพีพีหนักมากอาทีนี้เดี๋ยวเราข้ามมาที่ทางด้านฝั่งของพี่เก้านพเก้ากันค่ะโดยทางด้านของพี่เก้าเนี่ยก็โดนถามเหมือนกันนักข่าวก็ถามนะคะว่าเก้าเริ่มเอ่ยปากจีบแล้วยังนะคะพี่เก้าเนี่ยเลยตอบไปนะคะว่ายังยังไม่เคยครับยังไม่เคยจริงๆเก็บไว้เป็นความลับค่ะแล้วก็ถ้าดูออกดูไม่ออกก็ให้ทุกคนเนี่ยตัดสินแล้วกันนักข่าวนะคะก็เลยแซวต่อค่ะว่าแต่พีพีเนี่ยบอกว่าเปิดใจแล้วนะเมื่อกี้นะคะหนุ่มเก้าเนี่ยก็เลยบอกว่าเปิดใจแล้วเหรอฮะเก้าเลยบอกว่าก็นั่นแหละครับติดตามได้โอ้โหคุณผู้ชมคะเมื่อตัวหนุ่มเก้านะคะหลุดปากมาแบบนี้หมายความว่ายังไงกันล่ะคะเนี่ยทำเอาแฟนคลับนะคะเมื่อได้ยินบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนี้ก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะแซวมากมายเลยแหละทั้งบอกนะคะว่าไม่เป็นไรนะคะเป็นเพื่อนสนิทกันแบบนี้ไปนานๆแต่ถ้าในอนาคตก็เชียร์อยู่พี่เก้าพีพีน่ารักเขาไม่เคยปฏิเสธอะไรเลยอ่ะให้เราตัดสินนะคะเราก็เกี่ยมต้นกล้วยต้นอ้อยละนะถ้าให้เราตัดสินพรุ่งนี้หาชุดไปงานแต่งเลยนะคะบางก็บอกต่อนะคะว่าแน่นอนค่ะชัวร์นะคะเก้า ร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมคำตอบนะคะมันมาจากอาการและรอยยิ้มของพวกหนูหมดแล้วค่ะลูกรู้กันสองคนก็พอค่ะคู่เขาเราเขินนะคะได้ยิ้มทุกวันลุ้นๆต่อนะคะตัดสินได้เลยนะคะคู่จริงล้านเปอร์เซ็นต์นะคะรอเปิดตัวค่ะพี่เก้ายิ้มเต็มปากเต็มตาเวอร์เวลามองน้องพีฟินมากนะคะรอดูเท่ากับคู่จริงค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะทำเอาแฟนคลับบ้านฟ้าเนี่ยเข้ามาแซวกันแบบฉ่ำๆเลยอ่ะหลังจากนี้นะคะคู่ของหนุ่มเก้ากับสาวพีพีเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมจากคู่จิ้นสู่คู่จริงอันนี้ก็ต้องรอรุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงแหละค่ะ